คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีคลิปนี้ไม่มีอะไรครับจะบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็ช่องมีผู้ติดตามถึง 2,000 คนแล้วนะครับก็คือ 2,000 Subscribe แล้วนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามนะครับช่วยให้มียอดผู้ติดตามถึง 2,000 นะครับผม แล้วก็จะแจ้งไว้นะครับผมถ้ามีผู้ติดตามถึง 5,000 เมื่อไหร่นะครับช่องเราจะแจกวัตถุมงคลครับไม่ใช่วัตถุมงคลก้องแก๊งนะครับจากวัดดังเลยนะครับผมของทาง ฝั่งธนนะครับกรุงเทพฝั่งธนนะครับผม แต่จะเป็นอะไร ยังไม่บอกนะครับผมหรืออาจจะเป็นจากวัดอื่นก็ได้นะครับแต่รับรองว่าเป็นวัตถุมงคลของแท้ที่ได้รับการปลุกเสกจาก เจ้าอาวาสหรือว่าเกจิวัดนั้นดังๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่วยกันแชร์ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมนะครับผมเดี๋ยวมียอดผู้ติดตามถึง 5,000 คนเมื่อไหร่นะครับผมจะมา เล่นเกมกันแจกวัตถุมงคลนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆมี หวยใหม่ๆตัวดังๆเมื่อไหร่จะรีบเอามาแจ้งทันทีเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ